สวัสดีครับ วันนี้Tira Mobile นะ วันนี้ครับจะมาสอนวิธีการตั้งค่าจากโรงงาน การล้างข้อมูล การล้างโปรแกรมนะครับ การล้างเครื่องเพื่อที่จะขายต่อคนอื่น ส่งต่อเครื่องให้คนอื่นนะครับ มาดูวิธีการง่ายๆกันได้เลย มาครับไปเริ่มรับชมกันได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ มาครับไปเริ่มรับชมกันได้เลย ครับมาดูวิธีการรีเซ็ตของ ZTE Blade A34 หรือว่ารุ่นอื่นๆนะรีเซ็ตในเครื่องนะครับ ไม่ใช่กดปุ่มกดนะ อันนี้เขาเรียกว่ารีเซ็ตมือนะครับ กรณีที่เราจำได้ทุกอย่างนะครับ เครื่องเล่นได้ปกตินะ ไม่ได้ลืมรหัสผ่านนะรีเซ็ตแบบนี้จะดีที่สุดนะครับไม่ต้องเข้าไปกดปุ่มให้ยุ่งยากนะ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่ ปลดล็อกก่อนนะครับ เริ่มจากปลดล็อกก่อนเลย การที่จะรีเซ็ตนะครับ ให้เราไปลบ Gmail ออกก่อนนะ เข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนไปอีกนะครับ เลื่อนไปอีกนะ รหัสผ่านและบัญชี ต่อมานะครับ เราจะไปลบบัญชีออกก่อนนะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ไม่เป็นไรนะ ถ้าจำไม่ได้งานเข้านะครับ แต่แนะนำเอาชัวร์นะครับ ลบออกก่อนเลย นะครับ นำบัญชีออก นำบัญชีออก คุณแน่ใจไหมนะครับ ตกลง ใส่ตัว Z เข้าไปนะครับ ครับพอเราลบบัญชี Gmail ออกแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรต้องห่วงนะครับ ย้อนกลับไปนะ เข้ามาหน้าการตั้งค่าใหม่ได้เลยนะครับ เลื่อนไปนะ คำว่าระบบนะครับ นี่ ระบบ ตัวเลือกการรีเซ็ตนะครับ นี่ครับ ให้เราตั้งค่าตรงนี้นะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดเลยนะ เราจะล้างเครื่องเลยนะครับ การทำแบบนี้นะ ทุกอย่างหายหมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ต้องการล้างแบบนี้นะ แนะนำให้สำรองข้อมูลก่อนเลยนะครับ โอเคครับ ลบข้อมูลทั้งหมด นี่ ยืนยันรูปแบบ หรือว่ารหัสผ่านนะ ตัว Z นะครับ มันจะย้ำอีกทีนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดใช่ไหม โอเค ลบข้อมูลทั้งหมด โปรดรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับ เครื่องอาจจะทำการล้างข้อมูลทั้งหมดนะ ตั้งค่าจากโรงงาน ครับเครื่องบูตมาแบบนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กดถัดไปสตาร์ทได้เลยนะครับ skip ไปก่อนนะครับ กดออฟไลน์ไปก่อนนะ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าหน้าจอหลักก่อนนะครับ ก็ไปอย่างรวดเร็วนะ ครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ตั้งค่าจากโรงงานของมือถือ ZTE นะครับ คุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ มีสาระอะไรดีๆ จะมานำเสนออีก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ